สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบชมซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะโดยเฉพาะในตอนนี้มีเพื่อนๆท่านใดนะคะดูซีรีส์เรื่องงามบุปผาสกุณาเป็นเพื่อนกันกับหวานบ้างเอ่ยนะคะเรามาพูดเรื่องแบบไม่เครียดไม่เครียดกันบ้างค่ะความรักนะคะที่ก่อเกิดขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวของมู่ตันแล้วก็เจียงซางหยางนะคะในเวอร์ชั่นของบทละครก็มีความน่ารักดีเช่นเดียวกันนะคะมีฉากให้พวกเราได้อมยิ้มขำๆกันหลายฉากเลยนะคะโดยเฉพาะชอบฉากที่ในตอนที่ทั้งนางเอกของพวกเรากับพระเอกเนาะก็ดื่มเหล้าชมจันทร์กันแล้วก็เผลอหลับไปบนแคร่ในสวนของบ้านของมู่ตันนะคะแล้วทีนี้เหมือนพวกเขาก็แบบ คือไม่ได้นอนแบบกอดอะไรกันหรอกแต่คือนอนอยู่บนแคร่อันเดียวกันนั่นแหละนี้พอเขาตื่นขึ้นมานะคะมู่ตันของพวกเราตื่นก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะคะกลายเป็นว่าตกใจสุดๆเพราะพอหันไปแล้วอะค่ะท่านน้าเฟิงนะคะให้คนมาจัดโต๊ะแล้วก็แบบต้มน้ำชาดื่มรอหลานชายตื่นนะคะแล้วก็ได้เห็นมู่ตันแบบผงะต่างคนก็ต่างกรี๊ดตกใจนะคะ <laughs> ณจุดนี้แล้วก็เป็นฉากที่น่ารักดีซึ่งในส่วนของนิยายต้นฉบับไม่มีแบบนี้นะคะในนิยายจะเป็นถ้าเป็น part ความรักของพระเอกนางเอกค่อนข้างจะแบบมีแต่เรื่องราวของความโรแมนติกค่ะก็เป็นการช่วยเหลือกันคือในนิยายพวกเขาไม่เคยจนเลยนะคะนางเอกของพวกเราก็รวยสุดๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่คนรวยเจอนะคะก็คือ1การข่าวลือที่มันเป็นเรื่องราวเสียหายนะคะอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขแล้วก็อย่างที่2มีแน่ๆก็คือการเหมือนกับแย่งชิงอำนาจถ้าเป็นทางฝ่ายของพระเอกเนาะก็มีเรื่องราวของการเมืองเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะค่อนข้างให้บรรยากาศที่แตกต่างกันแต่โดยคอนเซปต์ของเรื่องแล้วนะคะนิยายต้นฉบับชื่อว่าความงามแห่งชาติค่ะส่วนในเวอร์ชันละครชื่อว่างามบุปผาสกุณานะคะหวานว่าคอนเซปต์เดียวกันก็คือสิ่งที่อยู่ในประเทศนะคะก็คือในเนี้ยก็คือราชวงศ์ถังเนี่ยคือมีทั้งความสวยงามภายนอกซึ่งอย่างไรก็ตามความสวยงามที่เห็นอยู่ภายนอกก็ไม่เพียงพอแค่เท่านั้นนะคะต้องพิจารณาไปถึงความงดงามที่อยู่ภายในค่ะจิตวิญญาณนะคะแล้วก็จิตวิญญาณของการรักความยุติธรรมการต้องการพัฒนาประเทศแล้วก็การค้าขายก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ช่วยทำให้ประเทศชาตินะคะคือหล่อเลี้ยง ครัวเรือนแล้วก็ประชาชนได้ด้วยแล้วก็เรื่องราวของความกล้าหาญอันนี้ก็คือเป็นความสวยงามที่เป็นด้านในหมดเลยนะคะมันก็เลยมีคอนเซปต์ที่วางไว้เหมือนกันนะคะสำหรับในนิยายกับ ในส่วนของละครแต่ว่ารายละเอียดนั้นคือเป็นคนละเรื่องกันเลย <laughs> เป็นคนละเรื่องนะคะแต่ว่าชอบในการที่เขาได้ไอเดียของเอาคอนเซปต์ของนิยายเอาไว้นะคะคือขั้วของแกนของสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะเขาได้ present ออกมาให้เราเห็นผ่านทางเวอร์ชันละครด้วยนะคะความสัมพันธ์นะคะของนางเอกกับเจียงซางหยางเนี่ยเริ่มต้นจากแบบนางเอกของพวกเรา แบบจนอ่ะไม่ค่อยมีที่ไปไม่ค่อยมีโอกาสเลือกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเจียงซางหยางจะเป็นผู้ที่ให้โอกาสถึงแม้ว่าจะพูดจาปากคอเลาะร้ายนิดนึงแต่เขาก็ช่วย เป็นคนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เริ่มต้นจากในเรื่องของเจ้านายลูกน้องจากนั้นก็เป็นเหมือนกับคู่ธุรกิจลงทุนด้วยกันเป็นแหล่งเงินกู้ของนางเอกด้วยแล้วก็แบ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะแต่แล้วพอต่อมาพอได้ผ่านเหตุการณ์เนาะมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพระเอกของพวกเรานั้นก็มองนางเอกแบบเปลี่ยนไปในเรื่องของนางเอกสู้มากเลยแล้วก็ไม่ได้จะรอแบบพึ่งพาเขาอะไรประมาณนี้นางเอกถ้าอะไรทำได้นางเอกทำเองนะคะแม้กระทั่งขึ้นไปเก็บไอ้ตัวต้นดอกโบตันอะไรเงี้ยบนภูเขาฉากแบบเนี้ยงงไปหมดเลยนะคะ ให้หยางจือของแอดวานลำบากลำบากนะคะซึ่งจริงๆแล้วในนิยายไม่มีเลยค่ะจ้างเขาอย่างเดียวนะคะแล้วก็จ่ายพุบพุบพุบเลยค่ะเรารวยนะคะใช้เงินแก้ปัญหาไปนะคะแต่ว่าในละครโอ้ยแต่เราต้องไปผจญกับการปีนเขาไปขุดนะคะแล้วก็ต้องไปเนี่ยเจอฆาตกรเขาเรียกว่าเจอนักฆ่าที่โดนส่งมาฆ่าอีกนะคะถ้าเป็นคนจริงๆไม่น่าจะรอดแต่นี่มันแบบคุณหยางจือหรือว่ามู่ตันของพวกเรามีตั๋วนางเอกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็รอดปลอดภัยมาได้ค่ะก็เป็นว่านะคะนางเอกของเราก็มารู้เรื่องความลับของพระเอกหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วก็ทำให้พระเอกของพวกเราก็คืออันนั้นเป็นจุดหนึ่งแล้วก็จุดที่2นะคะก็คือพระเอกนั้นชอบกินบาร์บีคิวนะคะชอบกินเนื้อย่างอะไรย่างที่นางเอกทำเอาเป็นว่าขอให้แค่นางเอกทำกับข้าวอ่ะเขากินได้หมดเลยแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ติดเนาะถ้าแบบไม่มีงานเลี้ยงอะไรอยู่ที่บ้านตอนเย็นก็จะต้องไม่ใช้คำว่ามุดสวนมุดต้นไม้เรียกได้ว่าเปิดประตูด้านหลังออกมาเพราะว่ามันติดกับสวนหลังบ้านด้วยนะคะก็ดีจังเลยเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านในระดับที่มีกำแพงติดกันเลยนะคะ <laughs> ในนิยายพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านกันนะแต่ว่าบ้านคนใหญ่คนโตบ้านผู้ดีเขาต้องมีเนื้อที่เพื่อนๆค่ะเขาก็อยู่ห่างกันประมาณหนึ่งแบบต้องขี่ม้าไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่ไกลกันเท่าไหร่เรียกได้ว่าอยู่ในคุ้งน้ำเดียวกันสำหรับบ้านของพระเอกกับนางเอกในนิยายต้นฉบับแต่ว่าในละครนี่คือ <laughs> เป็นบ้านของพระเอกเลยแล้วนางเอกมาเช่าอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็มีแค่ประตูหลังบ้านที่เชื่อมติดกันเรียกได้ว่าใกล้ชิดกันโคตรๆเลยนะคะก็ให้อีกบรรยากาศหนึ่งมากๆเลยละค่ะนางเอกของพวกเรานะคะหลังจากที่ตั้งร้านได้แล้วอย่างฮัวแมนจูเนี่ยก็ร่วมมือกันกับตอนนี้มี3สาวมันดันไปใกล้เคียงกับเรื่องอะไรนะสามบุปผาลิขิตฝันที่คุณหลิวอี้เฟยเคยแสดงเอาไว้เนาะแต่มันคนละกิจการกันเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าวิธีการสู้หรืออะไรเงี้ยมันก็มาเส้นลายเดียวกันเลยค่ะส่วนพระเอกของพวกเราในเรื่องนี้ตำแหน่งใหญ่โตกว่าคุณเฉิงเซียวในเรื่องของสามบุปผาลิขิตฝันเยอะนะคะเพราะว่าทางด้านพระเอกเจียงของพวกเราจะเรียกว่าเสี่ยเจียงแล้วเพื่อนๆค่ะเป็นอะไรก็ได้ของมู่ตันแล้วตอนนี้นะคะช่วยทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> เรียกว่าเสี่ยเจียงแห่งฉางอันนะคะ ก็ดูแลดีมากเลยนะคะ แล้วก็ฉากที่พวกเขา หยอกล้อกันนะคะนางเอกของพวกเรามือเจ็บก็มีการแบบไปทายาขี้ผึ้งให้นะคะ ทาไปก็เป่าไปนะคะ นางเอกของพวกเราก็เคลิ้มเคลิ้มแล้วเพื่อนๆ นี่ขนาดไม่ได้โดนเป่ากระหม่อมนะคะ โดนเป่าแค่ ฝ่ามือที่โดนมีดที่เอามือไปรับมีดจากไอ้คนที่มาเป็นนักฆ่าตามล่านางในตอนนั้นนะคะ อุ้ยหวัดเสียวเนาะ ปาดชูกเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าในตอนนี้นะคะ ไม่ว่านางเอกจะขาดแคลนอะไรเงี้ย ถ้าพระเอกรู้อ่ะพระเอกจะช่วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพระเอกไม่รู้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าในละครก็จะให้นางเอกของเรานั้นได้โชว์ skill ในการเอาตัวรอดแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของสมาคมธุรกิจการค้าร้านดอกไม้อะไรแบบนี้ ซึ่งในตอนนี้ร้านของนางเอกก็ยังไม่ได้เข้าร่วมนะ แต่น่าจะ มีโอกาสได้เข้าร่วมอย่างน่าเชิดๆได้ในอีกไม่นานนี้นะคะ เพราะว่าจากตัวอย่างจากตอนที่ 18-19 เนี่ย เดี๋ยวได้อะไรบางอย่างมาจากซานหลางด้วย ซึ่ง ตามเนื้อเรื่องแล้วพวกเราน่าจะเดากันได้ว่าซานหลางน่าจะเป็นองค์จักรพรรดินะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสให้กับมู่ตันของพวกเราเนี่ยได้ทำอะไรแบบได้มีชื่อเสียงขึ้นมาเยอะๆเลย แล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับของสมาคมธุรกิจร้านค้าดอกไม้ คืออีพวกนั้นน่ะไอ้คนในสมาคม มันรังแครังคัดไงผู้หญิงอ่ะผู้หญิงทำธุรกิจพวกมันก็รู้สึกแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูถูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่สิ่งที่ตลกก็คือว่าผู้หญิงนั้นสามารถจะดำเนินธุรกิจนะคะ ได้กำไรมากกว่าอีกนะคะ ลูกค้าก็เข้าร้านตึมๆเลย ส่วนไอ้ร้านขายดอกไม้ที่มีอยู่ก่อนในเมืองฉางอันเนี่ยนะคะ ก็แบบเล่นวิธีสกปรกก็อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะสร้างข่าวลงข่าวลือ แล้วก็มาสร้างเรื่องราวนะคะ ว่าใช้ของถ้ามาซื้อของ จากมู่ตัน ซึ่งมู่ตันนี้ก็เป็นคนแบบดึงดูดโชคร้ายนะคะ อะไรก็ว่าไปโดนของมาอะไร ก็ทำให้คนรู้สึกแบบกลัวก็เอาของมาคืน แต่ว่าตอนนี้มู่ตันของเราเอาคืนหมดแล้วนะคะ ใช้แผนหมอดูมาก็ใช้แผนหมอดูกลับค่ะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือได้ระดับเสี่ยนะคะ เจียงซางหยางแห่งฉางอันของพวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยเป็นนักแสดงให้นะคะ <laughs> ไปซื้อของจากไอ้ร้านนั้นมาไอ้ร้านอื่นมาแล้วก็แบบหมดแรงประมาณว่าเครื่องหอมของร้านนั้นทำพระเอกหมดแรงโคตรๆเลยนะคะ แล้วก็ มาฟื้นฟูได้ที่ผลิตภัณฑ์ร้านของนางเอกของเราฮัวมันจูนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปได้ดีหมดเลยในตอนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะ เพียงแต่ว่าในปมชีวิตของพระเอกในบทละครเนี่ยทำให้พวกเรารู้ว่าพ่อของเขานั้นเนี่ยคือ เหมือนกับเมียตกต่ำเมียของพ่อคนอื่นๆน่ะใช้ชีวิตตกต่ำลงเนาะเพราะเราก็เห็นเสื้อผ้าที่เขาใส่ใช่ไหมคะตอนที่มากับเด็กผู้ชายคนนั้นซึ่งต่อมาในบทละครเรารู้ว่าเขาเป็นแม่เลี้ยงของเจียงซางหยางแล้วก็ลูกชายคนนั้นก็เป็นน้องชายต่างมารดาของเจียงซางหยางซึ่งก็ดูแล้วจนๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็น่าจะมีปมชีวิตอะไรที่คือเจียงซางหยาง โกรธแทนแม่เขานั่นเองค่ะแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าพ่อนั้นนอกใจอะไรประมาณนี้ก็เลยเกลียดแม่เลี้ยงแล้วก็ไม่อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้วเกี่ยวกับพ่ออะไรประมาณนี้แต่มันก็เนาะ <laughs> มันทิ้งไม่ได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวก็คงมีนางเอกของเราคอยช่วยขัดเกลาจิตใจแล้วก็ณจุดนี้คงทำให้ต่างจากในนวนิยายต้นฉบับก็คือดูทรงแล้วเจียงซางหยางก็น่าจะดีๆให้ความช่วยเหลือกับทางแม่เลี้ยงแล้วก็น้องชายต่างมารดาเนาะในละครเอามาแค่คนเดียวด้วยจริงๆแล้วน้องชายต่างมารดาของเขาก็มี2คนน้องสาวคนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะเส้นทางความรักนะคะของเจียงซางหยางกับนางเอกของเราดูแล้วไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรเลยเพราะเจียงซางหยางเองก็กำพร้าไปหมดนะคะเพื่อนๆพอไม่มีพ่อแม่แล้วเขาก็ไม่คงไม่มีใครมารังแครังคัดกับคุณสมบัติของนางเอกของพวกเราแต่ถึงแม้ว่าจะมีนะคะคือในนิยายต้นฉบับมีแต่เจียงซางหยางเขาก็ผ่านมาได้ทุกหมดนะทุกด่านเลยนะคะเขาก็สามารถแต่งงานกับมู่ตันได้อย่างแบบมีความสุขมากๆแล้วก็มีลูกด้วยมีลูกหลายคนด้วยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครมาว่านางเอกของเราเป็นหมันไม่ได้นะคะแต่ว่าในตอนที่เป็นนิยายนั่นก็คือแต่งงานกับตระกูลหลิวอะแต่งงานกับหลิวซางเข้าไป3ปีนะเพื่อนๆไม่ใช่ปีเดียวเหมือนในละครเพราะฉะนั้นถ้าปีเดียวมีเพื่อนๆน่ารักบางท่านบอกว่าอัดหวานปีหนึ่งปีเดียวเองบางทีมันไม่ท้อง <laughs> ปีเดียวไม่ท้องนะคะนี่น่าจะเป็นประสบการณ์จริงใช่ไหมคะประสบการณ์จริงใช่ไหมของเพื่อนๆที่แบบคอมเมนต์ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะมันต้องให้เวลาใช่ไหมล่ะเอาค่ะน่ารักดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะพูดคุยกันสนุกสนานดีแล้วก็เคมีของหยางจือกับหลี่เซียนก็ดูแล้วมีความสุขดีนะคะพวกเราก็รู้สึก ทำไมหลี่เซียนต้องชอบทำหน้าเจ้าเล่ห์ด้วยล่ะในเวอร์ชันละคร จริงๆแล้วนะเขาค่อนข้างจะแบบว่าโอนอ่อนมากๆเลยนะเจอนางเอกในนิยายเนี่ยคือแทบจะเป็นคนละคนกับลักษณะของความเป็นแม่ทัพของเขาเลยนะคะในนิยายเขาเป็นแม่ทัพเพื่อนๆเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ